หน่วยการเรียนรู้ที่ 4 ประวัติศาสตร์ชาติไทยสมัยธนบุรี 1. ก่อนการสถาปนาอาณาจักรธนบุรี ก่อนที่กรุงศรีอยุธยาจะเสียแก่พม่าในพุทธศักราช 230 พระยาตากสินเจ้าเมืองตากได้รับพระราชโองการควบคุมไพร่พล ตั้งค่ายทำศึกกับกองทัพพม่า เพื่อป้องกันกรุงศรีอยุธยาในการศึก พระยาตากความชอบเป็นพระยาวชิราประการเจ้าเมืองกำแพงเพชร และตั้งค่ายรบพม่าที่วัดพิชัย พระยาวชิราประการปกครองที่ราชธานีไร้ประสิทธิภาพ สภาพการศึกอยู่ในภาวะวิกฤต กรุงศรีอยุธยา กองทัพพม่าแย่แล้ว จึงได้รวบรวมไพร่พลทั้งทหารไทยจีนประมาณ 1,000 คนตีฝ่าวงล้อม กองทัพพม่าหัวเมืองชายทะเลตะวันออกตามรายทางผ่าน เมืองนครนายก เมืองปราจีนบุรี เมืองพัทยากองทหารพม่าและส่งทหารไปชักชวนผู้คนที่กระจัดกระจายหนีอันตรายจากสงครามรวมกับกองทัพของพระองค์ที่เมืองระยอง และยกทัพตีเมืองจันทบุรี 2. การสถาปนากรุงธนบุรีเป็นราชธานีไทย ภายหลังการขับไล่กองทัพพม่าออกไปจากพระราชอาณาจักรไทย แล้วขุนนางประชาราษฎร์ทั้งปวงได้เห็นพ้องกันให้พระยาวชิราประการขึ้นเป็นกษัตริย์ณกรุงธนบุรี ดังมีความในพระราชพงศาวดารกรุงธนบุรีว่า จึงสมนพราหมณาจารย์เสนาบดี ประชาราษฎรชวนกันกราบทูลอาราธนาวิงวอนสมเด็จพระพุทธเจ้าอยู่หัว พระบรมเป็นประโยชน์เป็นปัจจัยแก่พระปรมาภิเษกสมโพธิญาณนั้นก็รับอาราธนา จึงเสด็จยับยั้งอยู่ณพระธรรมหนักเมืองธนบุรี 3. พระมหากษัตริย์สมัยธนบุรี สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์เดียวในสมัยธนบุรีตลอดสมัยของพระองค์มิได้ว่างเว้นจากศึกสงครามพระองค์ทรงกระทำการต่างๆ เพื่อให้ราษฎรอยู่ดีกินดี และพัฒนาชาติบ้านเมืองให้เจริญรุ่งเรือง สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชมีพระนามเดิมว่าสินบิดาชื่อนายไหฮองเป็นคนจีนอพยพเข้ามาอยู่อาศัยที่กรุงศรีอยุธยามารดา เป็นคนไทยชื่อนางนกเอียงเกิดในแผ่นดินสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวบรมโกศ เมื่อวัยเยาว์เจ้าพระยาจักรีขอไปเลี้ยงเป็นบุตรบุญธรรมทำให้มีโอกาสเล่าเรียน และถวายตัวเป็นมหาดเล็กต่อมาได้เข้ามารับราชการและมีตำแหน่ง เป็นหลวงยกกระบัตรและพระยาตากเจ้าเมืองตากตามลำดับ 4. เศรษฐกิจและสังคมสมัยธนบุรีพัฒนาการด้านเศรษฐกิจ ภายหลังเสียกรุงศรีอยุธยาบ้านเมืองเกิดภาวะขาดแคลนอาหาร และราษฎรทำมาหากินผิดเคืองนอกจากนี้พม่าได้กว่าต้อนผู้คนในจำนวนมากผู้คนบางส่วนพากันหลบหนีภัยสงครามซุ่มซ่อนตามป่าดงทำให้สภาพเศรษฐกิจตกต่ำอย่างมาก เมื่อสถาปนาราชธานีแห่งใหม่ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ทรงปรับปรุงเศรษฐกิจด้วยวิธีการดังนี้ดำเนินนโยบายเกลี้ยกล่อมผู้คนให้เข้ามาอยู่ในเมืองหลวง เพื่อจะได้มีกำลังแรงงานการพัฒนาบ้านเมือง และผลประโยชน์ทางด้านเศรษฐกิจปรากฏว่า เมื่อมีคนอยู่ในเมืองมากขึ้นก็เกิดการขาดแคลนอาหารสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช จึงทรงสละพระราชทรัพย์ส่วนพระองค์ซื้อข้าวสารที่พ่อค้าต่างเมืองนำมาขาย 5. ความสัมพันธ์กับต่างประเทศในสมัยธนบุรี สมัยธนบุรีนอกจากมีความสัมพันธ์กับจีนในระบบบรรณาการแล้วสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช ทรงขยายอิทธิพล และอำนาจทางการเมืองดังนี้ยวนในสมัยธนบุรีไทยมีความสัมพันธ์อันดีกับยวนเพราะยวนหวังพึ่งไทยในการแย่งชิงอำนาจทางการเมืองภายในประเทศแต่เรื่องบาดหมางระหว่างกันเนื่องจากการแย่งชิงความเป็นใหญ่เหนือกัมพูชาทำให้เกิดมีสงครามระหว่างกันในปลายรัชกาล เขมรภายหลังกรุงศรีหรืออยุธยาเสียทัพพม่าทั้งคนเป็นอิสระสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชโปรดให้ยกทัพไปตีเขมรหลายครั้งพุทธศักราช 2394 สามารถยึดบันทายเพชรราชธานีของเขมรและบันทายมาศที่อยู่ภายใต้อิทธิพลของยวนไทยได้สถาปนาพระราชาขึ้นเป็นกษัตริย์กัมพูชาในฐานะประเทศราชของไทยพุทธศักราช 2324 พม่าหลายครั้งศึกครั้งสำคัญได้แก่ศึกบางแก้วพุทธศักราช 2317 สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชหาวิธีการปิดล้อมให้ทัพพม่าอดอยากจนต้องยอมจำนนต่อฝ่ายไทยศึกอาแซวุ่นกี้พุทธศักราช 2318 นับเป็นสงครามครั้งสำคัญที่สุดในสมัยธนบุรีพม่ายกทัพใหญ่นี้ อาแซวุ่นกี้เป็นแม่ทัพเข้ามาทางด่านแม่และมาโจมตีหัวเมืองเหนือเรื่อยมา 6. การสิ้นสุดสมัยธนบุรีปลายสมัยธนบุรีได้เกิดกบฏเมืองพระนครศรีอยุธยาหรือกรุงเก่าสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชโปรดให้พระยาสันยกทัพไปปราบกบฏแต่พระยาสันกลับไปเข้ารวมกับพวกกบฏยกทัพมาตีกรุงธนบุรีในที่สุดสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชทรงยอมแพ้และขอผนวดที่วัดแจ้งพระยาสันพยายามจะรวบรวมกลุ่มคนเพื่อหวังจะขึ้นครองราชย์แต่ก็ได้รับการขัดขวางจากพระยาสุริโยไทยเจ้าเมืองนครราชสีมา ประเด็นสำคัญ หลังการล่มสลายของอาณาจักรอยุธยาในพุทธศักราช 2330 พระยาตากสิน เป็นผู้นำที่สามารถกอบกู้เอกราชของชาติและสร้างราชธานีที่กรุงธนบุรีเป็นศูนย์อำนาจทางการเมืองการปกครองของไทยอาณาจักรธนบุรีมีช่วงเวลาเพียง 5 ปี พุทธศักราช 2310 ถึง 6325 สมเด็จพระเจ้ากรุงทีหรือสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชได้รวบรวมราชอาณาจักรไทยให้เป็นปีกแผ่นและฟื้นฟูศิลปวิทยาการทางด้านต่างๆสืบต่อมาถึงสมัยรัตนโกสินทร์